SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ ลูอิส ฮอลล์กับฝันที่เป็นจริงในฐานะ Toon Army การที่นักฟุตบอลสักหนึ่งคนจะได้ย้ายมาร่วมทีมที่ตัวเองเชียร์และชื่นชอบตั้งแต่สมัยเด็ก ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในโลกของฟุตบอล โดยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีนักเตะดาวรุ่งอยู่หนึ่งคน ที่ทั้งครอบครัวเป็นแฟนตัวยงของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลแต่ในช่วงที่เขายังเป็นเยาวชน เขากลับต้องไปลงเล่นอยู่กับสโมสรอื่น จนเมื่อเวลาผ่านไป โอกาสและข้อเสนอจากนิวคาสเซิลก็ยื่นเข้ามาทำให้นักเตะตัดสินใจตอบรับโอกาสนั้นทันที ซึ่งนักเตะดาวรุ่งคนนั้นมีชื่อว่าลูอิส คีแรน ฮอลล์ โดยเจ้าหนูลูอิส ฮอลล์เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2004 ที่เมืองสลูในย่านเบิร์กเชียร์ของประเทศอังกฤษ ในช่วงที่อายุยังไม่ถึง 8 ขวบ ลูอิส ฮอลล์ได้มีโอกาสลงเล่นฟุตบอลกับสโมสรแรกอย่างบินฟิลด์ FC เป็นสโมสรในระดับท้องถิ่นของอังกฤษ จนเวลาผ่านไปในปี 2012 ลูอิส ฮอลล์ก็ได้รับโอกาสจากเชลซีที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา ให้นักเตะเป็นเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนของทัพสิงห์บลู และได้เริ่มเข้าแคมป์อะคาเดมี่ชุด U8 ให้กับเชลซีในปีนั้น ตัวของลูอิส ฮอลล์ใช้เวลาฝึกปรือฝีเท้าในอะคาเดมี่ของเชลซียาวนานถึง 9 ปี จนมาถึงเดือนธันวาคม 2021 ลูอิส ฮอลล์ในวัย 17 ปี ก็ได้โอกาสขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และแล้วโอกาสก็มาถึงในวันที่ 8 มกราคม 2022 ในศึก FA คัพรอบ 3 เป็นเกมที่เชลซีพบกับเชสเตอร์ฟิลด์ โดยลูอิส ฮอลล์ได้เดบิวต์กับทีมเป็นนัดแรก ซึ่งนัดดังกล่าวลูอิส ฮอลล์ก็ทำไป1แอสซิสต์ก่อนที่เชลซีจะถล่มเชสเตอร์ฟิลด์โดยสกอร์ 5-1 และกว่าที่เขาจะได้ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกคือในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2022 ในฤดูกาล 2022-23 ลูอิส ฮอลล์ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิล ซึ่งนัดนั้นเป็นฝั่งของนิวคาสเซิลที่เฉือนชนะไปด้วยสกอร์ 0-1 จากนั้นตัวของลูอิส ฮอลล์ก็ยังได้โอกาสลงสนามรวมทุกรายการ 10 นัด ซึ่งในระหว่างที่เขาลงเล่นชุดใหญ่ ตัวของลูอิส ฮอลล์ก็ได้โอกาสลงเล่นในหลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้าย กองกลางตัวรับ หรือแม้แต่ตัวรุกทางฝั่งซ้าย และเมื่อจบฤดูกาล 2022-23 แม้ว่าเชลซีจะมีผลงานที่เข้าขั้นปวดขมับจนจบซีซั่นโดยการรั้งอันดับ 12 แต่อย่างน้อยผลงานส่วนตัวของเจ้าหนูลูอิส ฮอลล์ถือว่าดีและมีแววพัฒนาต่อได้ ซึ่งในปีนั้นตัวของลูอิส ฮอลล์ก็ได้คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรไปครองแบบไร้คู่แข่ง จากนั้นก็มาถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ 2023 ตอนนั้นตัวของลูอิส ฮอลล์ยังไม่ค่อยมีข่าวที่จะย้ายทีมออกมามากนัก เพราะด้วยการที่ทีมเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแทบทุกคน รวมไปถึงกุนซืออย่างมาริซิโอ โปเชตติโนก็ต้องการเก็บนักเตะที่สารพัดประโยชน์ไว้ใช้งานด้วย แต่ทว่าอนาคตของนักเตะก็เริ่มไขว้เขวทันที เมื่อในช่วงปรีซีซั่นเชลซีได้ให้โอกาสดาวรุ่งในวัย 21 ปีอย่างเอียนมาเซนลงเล่นโชว์ฝีเท้าอยู่หลายนัด หลังมาเซนทำผลงานได้น่าประทับใจกับการยืมตัวที่เบอร์ลี่เมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งคุณสมบัติของเอียนมาเซนมีความคล้ายกับลูอิสฮอลแทบทุกอย่าง เช่น เป็นตัวริมเส้นที่เน้นเกมรุก และสามารถลงเล่นได้มากกว่า 1 ตำแหน่ง โดยในช่วงอุ่นเครื่องก่อนเปิดซีซั่นพอชเหมือนจะรู้สึกชื่นชอบในตัวของเอียนมาเซนมากขึ้น เพราะนักเตะสามารถลงเล่นแบ็กซ้ายได้ แถมสามารถเล่นปีกและกองกลางตัวรุกในยามจำเป็นได้ด้วย นั่นเลยทำให้สถานการณ์ของลูอิสฮอลเริ่มไม่แน่นอนแล้ว เพราะตอนนั้นเชลซีมีนักเตะที่สามารถลงเล่นแบ็กซ้ายได้ถึง 4 คน สโมสรจึงจำเป็นต้องมองหาลู่ทางในการปล่อยแบ็กซ้ายบางคนออกไปบ้าง จนมาถึงช่วงที่ตลาดซื้อขายเหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือน ตัวของลูอิสฮอลก็ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับเชลซีไปอีก 6 ปีด้วยกัน และจากนั้นก็เริ่มมีข่าวน่าเชื่อถือออกมาว่า ตัวของลูอิสฮอลอาจจะย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซแบบยืมตัวในซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวของนักเตะก็โอเค เพราะจะได้ไปหาโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นในซีซั่นใหม่ แต่สุดท้ายดีลกับคริสตัลพาเลซก็ต้องล่มไป เนื่องจากอีกหนึ่งดีลที่เชื่อมโยงกันระหว่างเชลซีกับคริสตัลพาเลซนั่นก็คือไมเคิลโอลิเซ่ก็ได้หักมุมต่อสัญญาใหม่กับพาเลซทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่นานเชลซีเกือบได้ตัวไมเคิลโอลิเซ่มาเติมเกมรุกแล้ว พอข่าวกับคริสตัลพาเลซได้ล่มไป ตัวของลูอิสฮอลก็ได้รับข้อเสนอจากสโมสรใหม่ทันที แล้วก็เป็นสโมสรนิวคาสเซิลที่สนใจและอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมอย่างจริงจัง ถือเป็นดีลที่ตัวนักเตะรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย เพราะในวัยเด็กตัวของลูอิสรวมไปถึงพี่ชายของเขาอย่างคอนเนอร์ฮอลถูกคุณพ่ออย่างโคลินฮอลรวมไปถึงคุณปู่ของเขา คอยปลูกฝังมาตลอดว่า ครอบครัวฮอลคือ Toon Army Family หรือครอบครัวแฟนบอลนิวคาสเซิล เนื่องจากคุณปู่และคุณพ่อมีสายเลือดโดยตรงมาจากเมืองนิวคาสเซิลทำให้ตัวของลูอิสฮอลก็ได้กลายเป็นแข้งหน้าใสหัวใจสาลิกาดงนับตั้งแต่วันนั้น หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลตัวของลูอิสฮอลก็ได้แจ้งประสงค์ต่อเชลซีว่าตัวของเขาอยากย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่น และกับสโมสรอย่างนิวคาสเซิลก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทีมรักของครอบครัว ติดต่อเขาให้ย้ายมาเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งการเจรจาระหว่างเชลซีกับนิวคาสเซิลในดีลของลูอิสฮอลถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างไว และใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันในการบรรลุข้อตกลงก่อนปิดดีลย้ายทีม วันที่ 22 สิงหาคม 2023 สโมสรนิวคาสเซิลก็ได้ประกาศ official ว่าลูอิสฮอลริมเส้นดาวรุ่งวัย 18 ปี ได้กลายเป็นนักเตะคนใหม่ของเดอะแม็กพายแล้ว ภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในปีหน้าที่ราคา 28 บวก 7 ล้านปอนด์พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข 20 หลังจากปิดดีลมาอยู่กับนิวคาสเซิลตัวของลูอิสฮอลก็ได้ให้สัมภาษณ์ในการย้ายทีมครั้งนี้ว่า ผมรู้สึกภูมิใจมาก ผมและครอบครัวเป็นแฟนบอลตัวยงของนิวคาสเซิลโดยเฉพาะตัวของผมกับพี่ชายที่เติบโตขึ้นมา เราทั้งคู่ถูกปลูกฝังว่า เราคือนิวคาสเซิล ซึ่งที่นี่ถือเป็นสโมสรใหญ่ และผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้โอกาสลงเล่นกับทีม ผมได้รับประสบการณ์ที่มากมายในปีที่แล้ว และผมภูมิใจมากกับความก้าวหน้าของตัวเอง ในฐานะนักเตะและการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง จนมาถึงตอนนี้ที่นิวคาสเซิลสโมสรที่ผมเชียร์ตั้งแต่เด็ก ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ มันน่าตื่นเต้นมากเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้ว นอกจากเรื่องของผลการแข่ง ในเรื่องของวิธีการเล่น รวมไปถึงผลงานที่ทีมทำได้ มันน่าทึ่งมาก ทั้งนี้การย้ายมาเล่นที่นิวคาสเซิลก็น่าจะเหมาะกับตัวของลูอิส ฮอลล์เพราะถือเป็นการได้ลงสนามกับทีมโปรดในวัยเด็ก รวมไปถึงที่นี่เองลูอิส ฮอลล์ก็จะได้เจอกับอดีตเด็กปั้นของเชลซีอีกหนึ่งคน อย่างทีโน่ ลิฟราเมนโต อีกทั้งลูอิส ฮอลล์ก็จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมที่มีประสบการณ์มากมาย คอยช่วยเหลือให้ลูอิส ฮอลล์พัฒนาฝีเท้าให้ดียิ่งขึ้น และสาวก Toon Army ต้องมารอดูว่าลูอิส ฮอลล์ในวัย 18 ปี จะกลายเป็นกำลังหลักให้กับสโมสรที่รักในอนาคตได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ